คุณโต๊ดปูนานะคะ โอ้ ปูนาตัวใหญ่ ๆ เลย ขายกล่องเท่าไหร่คะ อ๋อหกสิบได้เบอเริ่มเลยนะ น้ำจิ้มเขาก็รสแซ่บเลยเนาะ อันนี้เป็นอะไรคะ
กล่องมันปูครับ
มันปู
ครับกระดองละยี่สิบครับกล่องกระดองร้อย
กล่องละยี่สิบ
กล่องละร้อยครับ
อ๋อ กล่องละร้อยอ๋อ ถ้าเกิดว่าซื้อยกแพ็คก็แถมหนึ่งอันอ่าแล้วอันนี้เป็นเป็นแบบนี้อะคะ
มันปูครับร้อยหกสิบบาท
เป็นมันปูอย่างเดียวเหรอ แล้วไปคลุกข้าวกินเหรอ
ใช่ครับข้าวกินได้เลย
มันสุกหรือยังคะ
สุกแล้วครับทานได้เลย
อ๋อ แล้วอย่างนี้เป็นดำๆมาไง
นี่น้ำปูครับ
น้ำปู
เอาไว้ทำน้ำพริกครับ
อ๋อ ก็คลุก ของจังหวัดไหนอะคะ
อ่าอันนี้ของภาคเหนือครับอาหารของภาคเหนือ
ภาคเหนือ แล้วอันนี้ก็ดอง
อันนี้ปูกวนน้ำปลาครับ ร้อยสี่สิบบาท
อ๋อ ดองน้ำปลา ปูนาดองน้ำปลาก็กินได้เลยเนาะ
ได้เลยครับ
โอ้ยแซ่บแซ่บนะคะ มาอุดหนุนกันนะคะ นี่นี่อ่องมันปู มันปูแบบกระปุกนะคะ แล้วก็ปูนาย่าง น้ำปูนะคะ มาอุดหนุนกันนะคะ